สำหรับอาหารที่เฮาสิหากินตอนนี้พี่น้องครับเดี๋ยวกินอาหารแบบ ลาบก้อยซอยแซ่ โดยเราบ่ได้กิน บ่มีหมู่กิน นะครับจะออกไปหากินพุ่นละพี่น้องครับ นอกๆข้างในนี่ก็จะ มีแต่อาหารแนวอื่นอาหารประเภทแนวมื้อนี้สิบ่ค่อยมีปานใดต้องอยู่รอบนอกเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือกกย่างใหญ่เมืองร้อยเอ็ด นะครับกกย่างใหญ่ ลาบก้อยซอยแซ่แต่สิบ่กินอยู่กกย่างใหญ่มัน เพิ่นว่ามันบ่ทันแซ่บเท่าร้านหนึ่งนะครับ ที่ ท้าวอีดโป่งล่างสะออนเพิ่นมากินก็เลยสินำห้อยก้นเพิ่นไปกินลองเบิ่ง นะครับ ส่วนพี่บ่าวก็ไปกินหลายเที่ยแล้วล่ะนะครับกินยามใดก็แซ่บยามนั้นเพราะเนื้อเพิ่นงาม นะครับเนื้อใหม่ๆเนื้อสดใส ยิ่ง หลังวันพระนะครับแห่งใดเนื้อใหม่ๆ นะครับกสิพาพี่น้องไปเบิ่งจักหน่อย นะครับ ร้านลาบ เมืองขอนแก่น บ้านขอนแก่น นะครับตอนนี้ยังอยู่ในเมืองอยู่พี่น้องครับออกบ่ทันบิดอยู่ เมืองร้อยเอ็ดมื้อนี้รถบ่หลาย มีแต่รถจอด ตลาดกกย่างเป็นตลาดขายเนื้อนะครับ ขายเนื้อสด มีลาบมีก้อยมีร้านอาหารประเภทเนื้อนี่หลายพอสมควร นะครับ กำลังสิฮอดพี่น้องครับ กกไม้สูงๆอยู่ด้านหน้านั่นแหละร้านกกย่างไงมีหลายร้านนะครับ ประเภทอาหารเนื้อถ้าอยากกินต้องมานี่ ถ้าฟังทางทิศตะวันตกนะครับ นี่กกย่างไง นะครับมีลาบมีก้อยซอยแซ่ หลายพี่น้องครับ แต่พี่บ่าวสิบ่พาลงไปเนาะเนื่องจากบ่กินนี่นะครับนี่ เพราะร้านนี้เขาลือนะครับร้านนี้เขาลือ นี่ครับที่เขามาขายเนื้อกันกกย่างไง นะครับ สิเอาไปกินข้างนอก หลายครับมีแต่ร้านอาหารละแถวนี้ เป็นร้านอาหารยามมื้อเว้น นะครับอันเนี้ยร้านอาหารยามมื้อคืนต้องไปทางออกไปทางกาฬสินธุ์เมื่อกี้นี่นะพี่น้อง แถวนั้นจะมีพวกร้านอาหารยามมื้อคืนมี ที่เที่ยวเยอะแยะนะครับมีร้าน เบียร์ร้านบาร์ร้าน สัมปปีของวัยรุ่น นะครับ ตอนนี้ก็หิวข้าวแต่รถก็ติด ออกมาติดแล้วพี่น้อง มาติดอยู่รอบนอก มาแล้วพี่น้องว่าที่นี่ฝนตกเลย กลางนานี่ฝนตกแล้ว นะครับ โอ้ยสิได้เปลี่ยนแผนกินข้าวซะบ่น้อฝนตก กินลาบก้อยซอยแซ่ถ้าฝนตกก็สิบ่แซ่บปานใด เบิ่งก่อน นะครับถ้าร้านเขาเปิดก็จังสิกินถ้าร้านเขาบ่เปิดก็สิ ซื้อเป็นเนื้อกิโลไปเฮ็ดกิน นะครับบ่ไกลปานใดจากนี้เนาะ นะครับ ฝนตกฝนตก ฝนตกพรำพรำ